ต่อเนื่องกันด้วยความคืบหน้าคดีของแอมสรารัตน์นะคะล่าสุดคือทางตำรวจเนี่ยเตรียมที่จะขอศาลอนุมัติหมายจับคนสนิทนะคะซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการกับแอมเพิ่มเติมอีก1คนนะคะหลังจากพบว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนสั่งการให้แอมซุกซ่อนของกลางค่ะ ความคืบหน้าคดีแอมไซยาไนด์หลังจากต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำลายพยานหลักฐานกับพันตำรวจโทวิทูลรังสิวุฒาภรณ์หรือรองออฟอดีตสามีของแอมไปแล้วและจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจผู้ภาค 7 ก็พบว่ามีคนรู้เห็นกับการกระทำของแอมและเป็นคนสั่งการให้แอมนำของกลางไปซ่อนโดยการส่งทรัพย์สินของนางสาวก้อยผู้ตายไปให้นางสาวแก้วเพื่อนสนิทของแอมซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของแอมที่ให้กับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวนที่เข้าสอบปากคำแอมในเรือนจำเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้ว ล่าสุดมีรายงานค่ะว่าคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีได้ประชุมสรุปความเห็นและตรวจสอบสำนวนประจำสัปดาห์ที่ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจากพยานหลักฐานและผลการสืบสวนสอบสวนพบว่ามีอีกคนมีส่วนกับการทำลายหลักฐานจึงเตรียมขออำนาจศาลจังหวัดนครปฐมออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการเพิ่มอีก1คน ขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและเตรียมเสนอศาลพิจารณาในวันนี้นะคะส่วนที่ว่าบุคคลที่ถูกออกหมายที่กำลังจะถูกออกหมายจับเพิ่มเติมนี้จะเป็นใครเนี่ยยังไม่มีข้อมูลระบุชัดเจนว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายซึ่งในวันนี้ก็น่าจะมีความกระจ่างมากขึ้นค่ะ